โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิเฉย AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Soul Land Magic หรือว่าถังซานภาค1เซิร์ฟเวอร์ใหม่นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ผู้ให้บริการเนี่ยเป็นเวียดนามเหมือนเดิมแต่ว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยไม่ใช่เซิร์ฟแท้นะครับเป็นเซิร์ฟเถื่อนนั่นเองเนาะแล้วก็ จะถามว่ามีเพื่อนๆเนี่ยถามเข้ามาค่อนข้างเยอะหรือเปล่าก็อยู่ในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็อยากจะมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะแต่ว่าลืมคิดไปก็เลยได้มาทำคลิปประมาณหลังๆนั่นเองนะครับก็หลักๆแล้วคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนตัวของเกมถังซานภาคหนึ่งเนี่ยเราควรรี ID หรือเปล่านะครับนะถ้าเป็นเกมอื่นๆเนี่ยมันจะมีการรี ID ใช่ไหมแล้วก็หาตัวเทพๆการอะไรประมาณนี้เพราะว่าเกมเนี้ยนะครับต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยเขาแจกโค้ดมา2โค้ดซึ่งแจกใบกาชา20ใบแล้วก็แจก diamond 2,888 ใช่ไหมครับมันก็สามารถรี ID ได้เหมือนกันจากโค้ดที่เขาแจกมาเห็นไหมครับนี่เห็นไหม แต่ถามว่ามันควรรี ID ไหมนะครับถ้าถามกันตรงๆเลยนะครับว่าถ้าเราอยากเทพในช่วงต้นเกมเนี่ยก็แนะนำว่าควรรีหา ID เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ Magic เนี่ยนะครับนะ Soul Land Magic เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเอา patch ที่เป็น patch ของเซิร์ฟจีนมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครเทพๆเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นหอกสมุทรปักเป้านะครับอาอินมู่ไปจูจูชิงนะครับหรือว่าไอตัวไข่มุกม่วงเนี่ยก็น่าจะมีในกาชาเหมือนกันแต่มันอาจจะรีหายากนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ยถ้าใครอยากรี ID อยากเก่งก่อนเนี่ยแนะนำว่าตัวละครหลักๆที่ควรรี ID เลยคือหอกสมุทรปักเป้าแล้วก็ตัวของไข่มุกม่วงประมาณนี้นะครับเพราะว่ามู่ไปเติม35บาทเนี่ย เติมครั้งแรกเราจะได้มาถังซานนะครับนะจะแจกจากโค้ดของตัวของอันนี้นะเนี่ยถ้าเรารับกิจกรรมตรงนี้เนี่ย เราจะได้ถังซานระดับ SSR มาฟรีใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวเทพ2ตัวเนี่ยเราจะมีแล้วแล้วก็ตู้อาอินเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็เข้ามาในประมาณวันที่7มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าเหมือนกับเซิร์ฟจีนเขาปรับใหม่เพราะว่าปกติวันที่7เนี่ยจะเป็นตู้ของปักเป้าใช่ไหมเหมือนเขาเอาออกแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตู้ของอาอินประมาณนี้เพราะฉะนั้นตัวละครเก่งๆเนี่ยเราจะมีเกือบแทบทั้งหมดเลยยกเว้นหอกสมุทรที่จะเข้ามาประมาณเดือนครึ่งแล้วก็ปักเป้าเนี่ยเราจะไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเล่นยากในช่วงต้นเกมเพราะฉะนั้นถ้าใครรี ID ได้เนี่ยนะครับนะก็จะค่อนข้างไปได้ไกลกว่าคนอื่นแล้วกันเนาะแต่มันก็มีข้อเสียอยู่นะครับในการรี ID เพราะว่าถ้าเรารี ID เยอะๆอย่างเช่นของผมเนี่ยจะเล่นเซิร์ฟ1ใช่ไหมครับแล้วถ้าผมนั่งรี ID อยู่เซิร์ฟ1เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวเกมถังซานภาค1เนี่ยนะครับมันมีการจำกัดเซิร์ฟเวอร์แต่ละเซิร์ฟเวอร์น่าจะประมาณ500คนถึง 1,000 คนมั้งพอเซิร์ฟเวอร์นี้เต็มปุ๊บมันจะเปิดเซิร์ฟใหม่อัตโนมัติเพราะฉะนั้นถ้าเรานั่งรี ID เนี่ยแป๊บๆเนี่ยเซิร์ฟเต็มแล้วคนในเซิร์ฟนั้นเนี่ยมีเล่นจริงๆเนี่ยไม่ถึง10คนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเราไม่ได้ซีเรียสว่าต้องการหาตัวละครเก่งๆเนี่ย เราเล่นไปก่อนเลยได้ครับได้ตัวอะไรมาก็เล่นไปก่อนเพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ยมันไม่ค่อยเก่งเหมือนกันหมดหรอกนะครับเนาะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะมีตู้ปักเป้าจนกว่าจะมีตู้หอกสมุดเนี่ยเราค่อยไปไล่เปิดตอนนั้นก็ได้ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากเล่นแบบไม่ได้คิดมากแบบว่างั้นเราก็เล่นไปเลยเอาเซิร์ฟหนึ่งนี่แหละนะครับนะแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องรี ID ก็ได้ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่รี ID หรอกนะครับเพราะว่าเอาตามตรงนะการรี ID อ่ะยิ่งรีเยอะเซิร์ฟเวอร์แม่งก็เปิดเยอะเปิดเยอะเปิดเยอะเราก็ไม่รู้จะเล่นเซิร์ฟไหนกันแน่แถมการรี ID ไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเรารีเนี่ยบางครั้งเราอยากเล่นเซิร์ฟกับเพื่อนนะแต่เพื่อนเราเล่นไปแล้วแล้วเรารี ID อยู่ดีๆเนี่ยนะครับนะเซิร์ฟเวอร์เต็มปุ๊บเราไม่ได้เล่นกับเพื่อนครับ อันนี้คือปัญหาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวก็เลยคิดว่าน่าจะไม่รี ID นะครับผมจะเล่น2 ID ไงเล่นตัวละครหลักกับตัวละครรองไปเลยเพราะว่าจะได้เอามาช่วยกันฟาร์มวงแหวน ID นึงเนี่ยอาจจะเติมสัก35 บาทก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็เล่นเป็นสายฟรีไปอะไรประมาณนี้ก็ต้องมาดูโปรโมชั่นของเขาแล้วก็ดูด้วยนะครับว่าตัวของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันน่าลงทุนมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าตัวเกมเซิร์ฟนี้ไม่ใช่เซิร์ฟแท้นะครับเป็นเซิร์ฟเถื่อนเพราะฉะนั้นนะผู้ให้บริการเป็นประเทศเวียดนามเหมือนเดิมเราก็ต้องมาดูด้วยว่าเอ้ยเขาจะดูแลดีแค่ไหนนะครับเราอย่าเพิ่งตัดสินใจผมก็ลองเล่นดูก่อนแล้วกันประมาณนี้เนาะแต่ก็อย่างที่บอกนะว่าก็ต้องดูเซิร์ฟตัวดูของโปรโมชั่นแล้วก็ดูเซิร์ฟเวอร์ด้วยถ้ามันบริการดีเนี่ย โปรโมชั่นมันคุ้มค่าอย่างเงี้ยอาจจะเติมครั้งแรกได้วงแหวนแสนปีมาเนี่ยผมก็เติมนะเพราะว่าอย่างที่บอกครับในเซิร์ฟเวอร์ที่มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวหลักที่เป็นเซิร์ฟแท้เนี่ยเราต้องเติมประมาณ 10,000 ถึงจะได้วงแหวน 40,000 ปีใช่ไหม ถ้าเซิร์ฟเถื่อนเนี่ยเขาแจกเยอะมากสังเกตตอนนี้มีกิจกรรมหลักๆประมาณ 3-4 กิจกรรมกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าได้ตัวละครระดับ SSR ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีกิจกรรมที่ให้เรา ได้ตัวของแฟนพันธุ์แท้แล้วก็ส่งในส่วนตัวของ รูปเนี่ยไปทางข้อความแล้วก็จะมี กดเข้า Discord นะครับมีกิจกรรมกดเข้า Discord ซึ่งผมกดเข้าไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็ส่งข้อมูลไปแล้วจะได้โค้ดอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ในตัวของอีเมลแล้วก็จะมีการแจกโค้ดนะครับอีก2โค้ดใช่ไหม รวมๆทั้งหมดตอนนี้มี5โค้ดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเพชรรวมๆเนี่ยน่าจะประมาณหมื่นกว่าๆแล้วเพราะฉะนั้นเราเล่นสายฟรีได้ครับถ้าสมมุติเขาแบบมีโปรโมชั่นที่ดีมากๆเนี่ยอาจจะเอามาล่อเราสักแบบว่าเติม35 บาทไปได้วงแหวนแสนปีเนี่ยผมก็จัดอยู่นะทำไปเล่นไปนะครับเนาะก็หลักๆเนี่ยจากประมาณนี้เพราะฉะนั้นส่วนตัวเนี่ยคิดว่าตัวเองอาจจะไม่รี ID เพราะว่ามันเสียเวลาในการเล่นด้วยแถมการรี ID เนี่ยถ้าเรานั่งรี ID เนี่ยแล้วเซิร์ฟเวอร์ที่เราอยากเล่นเนี่ยนะครับนะมันเต็มอ่ะเราก็จบเลยเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมจะลงเซิร์ฟหนึ่งซึ่งคิดว่าเซิร์ฟหนึ่งเนี่ยน่าจะเต็มเร็วมากๆเผลอๆเซิร์ฟหนึ่งน่าจะไม่มีคนรี ID ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็เล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละรอแค่ตู้ปักเป้ารอแค่ตู้หอกสมุดที่มันเป็นตู้ที่ดีที่สุดในเกมอ่ะมันจะมี ตู้นี้ครับดีที่สุดในเกมแล้ว ส่วนใหญ่เขาก็ รอตู้นี้ครับก็คือหอกสมุทรตัว end game ที่เก่งที่สุดในเกมไต้มู่ไปตัวแท้งที่สุดตัวแท้งที่เก่งที่สุดในเกมแล้วก็อาอินตัว support ที่เก่งที่สุดในเกมเขาก็รอแค่ตู้นี้นะครับในการเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ซีเรียสอะไรเนี่ยเราก็เล่นไปเลยครับนะมีตัวอะไรก็ใช้ไปก่อนนะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับนะแล้วแต่เพื่อนๆนะรีไอดีก็ได้ได้ปักเป้าได้หอกสมุดก็เก่งก่อนแต่ถ้าไม่ได้คิดอะไรมากก็เล่นไปเลยก็ได้ครับนะเพราะว่าเราสุดท้ายเราก็ต้องมาเปิดเอาตู้ rate ของเขาอีกทีอยู่ดีแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจัดในเพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ